รายการเดินหน้านำสิ่งที่ดีๆ มาออกสู่สังคม วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา นำทีมโดยร้อยตรีไพเจน มากสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ได้มอบข้าวสารให้พี่น้องประชาชนที่โดนภัยโควิด-19 กำลังระบาดอยู่ในท้องที่อำเภอสิงหนคร จำนวนครอบครัวละ 10 กิโล โดยนายกอง จันทร์สว่าง นายกเทศมนตรีเมืองสิงหนคร ได้รับมอบมาให้นายธนานันท์ ชัยชนะ ประธานกรรมการชุมชนบ้านสถิต ได้ไปขนมามอบให้พี่น้องประชาชนในชุมชนบ้านสถิต เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางความเหนื่อยยากลำบาก ป้องกันภัยตัวเอง กลัวโรคระบาดที่กำลังระบาดอยู่ในท้องที่อำเภอสิงหนคร โปรดติดตามบรรยากาศทั่วไปได้ตั้งแต่บัดนี้ สวัสดีครับ
รณรงค์ให้หมั่นล้างมือ กินร้อนใช้ช้อนกลางส่วนตัว ป้องกันสัมผัสสารคัดหลั่ง ระวังมือที่เปื้อนไปจับใบหน้า ทิ้งหน้ากากติดเชื้อให้ถูกที่ถูกทาง ใครที่เสี่ยงก็ให้อยู่บ้าน 14 วัน จงร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟัน ไม่เห็นแก่ตัวในภาวะที่คับขัน ข้ามโรคร้ายไปด้วยกัน สามัคคีเถิดพ้องไทย หน้ากากผ้าสำหรับประชาชนคนธรรมดา หน้ากากเขียวอนามัยสำหรับผู้ป่วยหมอพยาบาล จงร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟัน ไม่เห็นแก่ตัวในภาวะที่คับขัน ข้ามโรคร้ายไปด้วยกัน สามัคคีเถิดพ้องไทย ไม่เห็นแก่ตัวในภาวะที่คับขัน ข้ามโรคร้ายไปด้วยกัน สามัคคีพี่น้องไทย ฝันร้าย จะมลายไป ด้วยเราคนไทย ร่วมกันฝ่าฟัน ขอส่งแรงใจให้คุณหมอพยาบาล งดงานนิลนาม ด้วยเสียงปรบมือ